เอาปู่เว้าแหน่ ปู่เว้าปันป๋าหรั่งฟังแหน่
ฮะ
เว้าปันป๋าหรั่งฟังแหน่
สิเว้าปันหยังฟัง บ่มีแนวนั่น งานก็บ่มี งานเก่าก็บ่แล้วจักเทื่อ อยู่จั่งซั่น มาซอยแหน่
ครับ สาธุปู่
ศาลาบ่ทันแล้ว เยอะๆ
เพิ่นทลา บ่เบิ่งเพิ่นทลา เป็นผู้นั่งอยู่หั่น
มาซอยแหน่เด้อ จักไหน 4-5 หมื่นเนี่ย อย่างน้อย
บ่ 4-5 แสน
อันนี้ก็เป็นเสียงปู่เด้อ ป๋าหรั่งเด้อ ปู่เพิ่นส่งความคึดฮอดคิดถึง ศาลากะ โอ้ ให้พรปีใหม่ป๋าหรั่งแหน่ปู่ ให้พรปีใหม่ป๋าหรั่งแหน่
พรปีใหม่ ก็คึดหา คึดหากัน คึดหากัน มันอยากหลง หลงให้ความให้พร ก็อยากหลงความพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแก้วสามประการ จงไปปกปกรักษา ชื่อว่าไงก็
ป๋าหรั่ง
ป๋าหรั่ง อยู่ดีมีแฮง ปู่ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ ของไปบ่ไหว <laughs> ขาบ่สู้ <laughs> ขาบ่มี บ่มีขาอ่อนหัวเข่า ก็นั่งรถไปก็นั่งได้อยู่ ก็ลงจากรถแล้วไปบ่เป็น
ครับ ขอให้ป๋าหรั่งเจริญรุ่งเรือง หาเงินได้หลายๆ เด้อ
สัพพะเคราะห์ สัพพะโรค สัพพะโศก สัพพะภัย สัพพะเสนียดจังไร ให้มีวันไสเย ด้วยคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณแก้วสามประการ จงปกปักรักษา
ป๋าหรั่ง
ป๋าหรั่ง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้มีความสุขี สุขัง อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ